สวัสดีครับ CY Catering โต๊ะจีนครับ วันนี้อยู่กันในธีมงานบวชอีกแล้วครับ วันนี้อยู่กันที่วัดสิงห์เขตจอมทองนะครับ วันนี้มาดูกันเลยครับว่าจะมีอาหารสุดพิเศษอะไรบ้าง
เมนูแรกนะครับ เปิดโต๊ะกันด้วยเม็ดมะม่วงอบเนยครับ เม็ดมะม่วงมันๆ เคี้ยวเพลินๆแบบนี้ครับผม เมนูที่2ครับ ออเดิร์ฟทะเลร้อนครับ กุ้งสดๆ ปลาหมึกเนื้อเนียนๆแบบนี้ครับผม กลมกล่อมทุกคำครับ เมนูต่อไปครับกระเพาะปลาเนื้อปูก้อนครับ น้ำซุปเข้มข้นโรยด้วยเนื้อปูก้อนแบบนี้ครับผม เมนูต่อไปครับ ขาหมูน้ำแดงหมั่นโถครับ ขาหมูเนื้อแน่นๆนุ่มๆครับ กินคู่กับหมั่นโถเนื้อเนียนๆแบบนี้ครับ เมนูต่อไปครับ ผัดโหงวก๊วยกระทงทองครับ ผัดโหงวก๊วยเสิร์ฟคู่กับกระทงเผือกกรอบๆแบบนี้ครับผม เมนูต่อไปครับ เมนูปลาครับ ปลากระพงทอดน้ำปลาครับ ปลากระพงสดๆ เนื้อกรอบนอกนุ่มในเสิร์ฟคู่กับน้ำปลาครับ หวานเค็มอร่อยกำลังดีครับผม เมนูต่อไปครับโป๊ะแตกทะเลครับโป๊ะแตกแซ่บๆครับสดน้ำคล่องคอครับผม เมนูรองสุดท้ายครับ ผัดหมี่อบแฮมครับ ผัดหมี่หอมๆเส้นเนื้อเนียนๆนุ่มๆแบบนี้ครับผม เมนูสุดท้ายครับ เมนูสุดคลาสสิกครับ ของหวานโอนีแปะก๊วยหวานนุ่มชุ่มคอครับผม